ผลผลิตมันก็ดีขึ้นนะลดต้นทุนลง
ต้นสูงมากเลยค่ะ เพราะว่ามันงามงามจัด ปกติทำครั้งแรกอ่ะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยของคนรักป่ามันจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ มันจะต่ำแล้วต่ำมากแล้วก็เจ็บหลัง เวลาเก็บอ่ะ เพราะเราต้องก้มมากใช่ไหมล่ะ
แต่คราวนี้ต้องเงยใช่ไหมครับ
ทีนี้ทีนี้ไม่ต้องก้มแล้วโน้มเอา <laughs> เพราะมันสูงจัด
<chuckles> ถือว่าโอเคเลยใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แค่รองพื้นครั้งเดียว ลูกกระดก
เราจะใช้พอดอ
พอดอสองนะครับใช้สำหรับทำปุ๋ยน้ำนะครับที่จะใช้
พอดอสอง อื
ฉีดรดต้นไม้ของเรานะครับตัวนี้สิ่งที่เรามีในพื้นที่นะครับเขาฉกรรจ์ก็จะเป็นมูลค้างคาวนะครับอันนี้ใช้ปริมาตรหนึ่งกิโลนะครับหมักกะถังพลาสติกนะครับแล้วก็เราจะเทมูลค้างคาวลงไปนะครับ
ม ครับ จากนั้น
ครับ จากนั้นเราจะใส่สารเร่งซูเปอร์พอดอสองเข้าไปครับเรามีเยอะนะครับอันนี้ เราใส่สองซองเลย
ครับ
นะครับ
ถ้าไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไรครับใช้กากน้ำตาลอย่างเดียวก็ได้ครับผม
ไม่ต้องใส่ อ่า เราใส่หมูค้างคาวหนึ่งกิโล พอตอสองสองซอง
ครับ
แล้วก็
กากน้ำตาลใส่สักประมาณสามกิโลนะครับอันนี้เรากะประมาณเอาเองได้เลยนะครับ
อ่าสามกิโล กากน้ำตาลไปหาซื้อที่เกษตร
เกษตรพันธุ์ครับ
ทั่วไป
ทั่วไปครับ
กิโลละประมาณสิบห้าบาท นะครับถ้าไม่มีกากน้ำตาลหายังไงก็ไม่เจอใช้น้ำตาลทรายแดงแทนได้นะครับ
ที่ผมบอกว่าให้กะเอาเนื่องจากมูลค้างคาวที่เราใส่เป็นปริมาตรคราวนี้พอเราใส่น้ำเติมน้ำเข้าไปครับแล้วเราต้องมาคนถ้าเกิดกลิ่นเหม็นมีหนอนนั่นก็คือว่าอาหารไม่พอเราก็จะต้องมาเติมกากน้ำตาลเพิ่มอยู่ดีครับผมในช่วงนี้เราจึงสามารถ กะใส่เอาให้ได้
ครับ
ให้พอพอเหมาะกับที่เราจะนำไปใช้
ครับ
ครับผมแล้วก็เราก็จะเติมน้ำการทำน้ำหมักมูลค้างคาวนะครับน้ำไม่ต้องใส่ให้เต็มนะครับใส่แค่ครึ่งหนึ่ง เวลาเราจะนำไปใช้นะครับคนแล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีกจะเกิดเป็นฟองเหมือนเป๊ปซี่ครับขึ้นมาถ้าเราเราใส่น้ำเต็มเลยเนี่ยแล้วพอเราเราคนจะนำไปใช้เติมน้ำไปอีกสักหน่อยเดียวเนี่ยมันจะฟู่ขึ้นมาล้นถังเลย
อืมแต่รสชาติไม่เหมือนนะฮะ
ครับ รสชาติไม่เหมือนครับ
จากมูลค้างคาวที่มีกลิ่น พอใส่
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลไปมันคืออาหารจุลินทรีย์มันก็จะไม่มีกลิ่นเลย ถ้าเมื่อถ้าปล่อยไปสักสองสามวันแล้วไม่มีกลิ่นนะครับก็เอามามาเอาน้ำกากน้ำตาลใส่ ใส่จนไม่มีกลิ่น
ตัวนี้จะไม่มีวันหมดอายุนะครับแต่ว่าทุกสามวันต้องมาคนเหมือนกันอันนี้เจ็ดวันสามารถนำไปใช้ได้นะครับ
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำหมักต่างๆก็ใช้วิธีนี้ครับเพราะสิ่งที่เราจะหมักเนี่ยมันมีจุลินทรีย์หมดอะมันเน่าพอมันเน่าปุ๊บมันจะมีจุลินทรีย์ฉะนั้นเราต้องเติมอาหารมันก็คือ กากน้ำตาล หรือน้ำตาล
ทรายแดง
ทรายแดงแทนทดแทนได้ นะครับทดแทนได้นี่ก็เสร็จวิธีการหมักก็ถึงแค่เหลือเวลา นะครับเหลือเวลาเก็บไว้ที่ร่มนะครับตรงนี้ก็จะเป็น มูลค้างคาวที่เราหมักไว้นะครับปริมาตรยี่สิบลิตรนะครับถังนี้ยี่สิบลิตรนะครับเป็นมูลค้างคาวหมักคัดพิเศษนะครับ ทางแรกเนี่ยก็จะเป็นมูลไส้เดือนทำเหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันนะฮะมูลไส้เดือน กิโลละอ่าถุงละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับสองกิโลครึ่งนะครับห้าสิบบาทสามารถหมักได้เหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับเราหมักเรียบร้อยนะครับเรามีน้ำส้มควันไม้ อีกยี่สิบลิตรนะครับยี่สิบลิตรที่เราเตรียมมาสุดท้ายนะครับก็คือเครื่องดื่มชูชูกำลังหรือน้ำตาลทางด่วนนะครับที่เรามีอยู่นะครับที่เรามีอยู่เราจะมิกสี่อย่างนี้เข้าด้วยกันนะครับเป็นน้ำหมักสูตรพิเศษคนรักป่าเอาเชิญทีมงานครับผมน้ำหมักมูลค้างคาว ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็เจ๋งมากแล้วนะครับโคตรเจ๋งเลยนะครับถ้าเราเอาน้ำหมักมูลไส้เดือนไปฉีด ต้นไม้เราก็งามผักเราก็งามนะครับหรือน้ำส้มควันไม้ ก็ได้นะครับ น้ำตาลทางด่วนเครื่องดื่มชูกำลังเขาก็ทำกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะงามมากนะแล้วก็เรายังมีน้ำหมักมูลค้างคาวนะครับทั้งสี่อย่างรวมกันมิกอยู่ในถังเดียวกันนะฮะ
อย่างที่สองครับน้ำหมักมูลไส้เดือน
อีก
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
น้ำตาลทางด่วนครับฮอร์โมนพืชพิเศษ
สุดท้าย
พระเอกของเราครับน้ำส้มควันไม้
พระเอก พระเอกทุกคนทุกตัวเลยนะพระเอกทุกตัวเลยเราเลือกพระเอกทุกตัวเลยครับพระเอกทั้งสี่ ทั้งสี่คนนะครับ
อ้าวกลิ่นหายเลย
อ่าเมื่อกี้ไม่ไม่กลิ่นตลบอบอวนนะครับพอเราใส่น้ำส้มควันไม้ไปดับกลิ่นหมดเลย คราวนี้ทุกอย่างผสมกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นน้ำหมักสูตรพิเศษสำหรับคนรักป่านะครับก็จะมี น้ำหมัก สี่ห้า ชนิดเลยที่อยู่ในขวดนี้นะครับ เอาไปใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับใช้ อัตราส่วนนะครับหนึ่งต่อร้อยนะครับโดยประมาณนะครับลองมาทดลองใช้ดูผมทำเองและใช้เอง ในสวนเราหมดแล้วนะครับแล้วดีมากๆนะครับผลตอบรับดีแล้วก็ชาวบ้านละแวกนี้ได้ทดลองใช้หมดแล้วนะครับฉะนั้นมีมีของดีจึงบอกต่อนะครับขวดนี้นะครับส่งทั่วไทยหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เราทดลองน้ำหมักคนรักป่าสูตรพิเศษที่เราใส่มันก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบำรุงด้วยไล่ด้วย ป้องกันด้วยอะไรด้วยนะ